สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านสวัสดีแมวบองโปนกรุบกรุบคเนียบัตหนุ่มสุรินทร์มาแล้วครับผม มื้อนี้แม่บ้านจัดให้เช่นเคยพี่น้อง ผักเป็นสวนครับผมนี่ครับได้ไส้ตันมาพี่น้องแม่บ้านต้มให้เปื่อยๆนี่ครับผมไส้ตัน โอ้สีสันน่ากินมากนี่ครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม ผักแก้มก็มี ผักซี่พี่น้องแม่บ้านแล้วปลูกข้างล่างนะครับสลัดได้กินแล้วพี่น้องแล้วก็ต้นหอม มีผักกาดขาวด้วยนะครับผมนี่ก็ได้กินแล้วพี่น้อง หิมะเหมิดมันก็โป่งขึ้นมากคือเก่าครับผมเนี่ย ไอ้ พี่น้อง พอหิมะเหมิดนี่มันจะโป่งทันทีเลยได้ทนมากๆพี่น้องหลายปีแล้วครับหนุ่มสุรินทร์ปลูกไว้นะพี่น้อง ก่อนอื่นขออนุญาตพี่น้อง จะแก้วแก้ข้าวก่อน <laughs> เพราะจะได้เพิ่มอรรถรสความแซ่บจังหน่อยพี่น้องขออนุญาตนะครับผม น้ำใสใจจริงพี่น้อง โบกใหญ่ๆจักบาท โอ้น้ำลาย คือน้ำลายเลยพี่น้อง มาครับขออนุญาตนะครับผม จวดจักบาทก่อน ก่อนกินก็ ฝากพี่น้องนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยครับผมสองช่องทางเช่นเคยพี่น้องทั้งช่อง YouTube แล้วก็ แฟนเพจ Facebook นะครับผมมาครับแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง บ่ไหวแล้วหิวแล้ว แม่บ้านจัดให้นี่ครับผมไส้ตันพี่น้อง มาเป็นพ่วงเลยนะครับผม ต้มเปื่อยๆมือบีเลย อืม จิ้มแซ่บมากเลย แซ่บเหมือนกันครับผม อืม แม่บ้านล้างอย่างดีนะพี่น้องทั้ง ถอนมาใหม่ๆ ต้นหอม แม่บ้านนะปลูก ต้นหอมสลัดผักซี่ อืม ขออนุญาตใส่มือคือเก่าพี่น้อง มันต้องแซ่บนะครับเนาะท่านใจสะดวก อืม น้ำจิ้มเข้มข้นมากเลย จิ้มซีฟู้ด อืม ใส่ตันพี่น้อง ยกว่าเป็นพ่วง อืม อืมเข้ากันดีครับต้นหอม ของหมัก อืม อืมแซ่บมากพี่น้องมาครับผม สะระแหน่หอมๆ ผักปลอดสารพี่น้องเลย ปลูกเอง แม่บ้านแล้วต้มเปื่อยเลยพี่น้อง โอ้แซ่บ อืม อืม ผักซี่หอมๆมาเลย จัง ใส่ไปเปื่อย อืมพี่น้อง มือสีกเลยพี่น้อง ทำยังไงเลย อืม อืม ของหมัก เป็นพ่วงเลยพี่น้องเลย อื้อหือ อืม บ่เว้าหลายพี่น้อง จวดอย่างเดียว อืม อร่อยมาก ผักเป็นสวนพี่น้อง มากินผักพี่น้อง พวก อื้อหือ ต้นเนี่ยหอมหอม ผักกาดขาว อื้อหือ จิ้มแซ่บๆพี่น้อง เจอน้ำใสไปน้ำโอ้แซ่บ อืม มาแซ่บๆเหมือนกันครับผม บ่เว้าหลายมื้อนี้พี่น้อง อืมแซ่บมาก ใส่ตันพี่น้อง กินบ่เซาปากเลย เซาบ่ได้ มันแซ่บ อืม โอ้ เอามันไก่มากนะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ใส่มันเปื่อย แม่บ้านรู้จักให้เปื่อยเลย อืม อืม มันพี่น้องมันพ่วง บ่ต้องใส่กรรไกรเลย มีด บ่ต้อง มืออย่างเดียวสีกนะ ใส่ตันพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บมากเลย แม่บ้านหนุ่มสุรินทร์เราเฮ็ดกับข้าวแซ่บพี่น้อง สุดยอด เบิ่ง อ้วนครับ <laughs> หน้าซ้ำกระด้งเลยพี่น้อง อืม ขนาดกินอยู่ท้องยังฮ้องพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่ได้เซาปากอันนี้ท้องยังฮ้องอยู่งึดหลาย กินบ่เซาปากท้องยังกอกอยู่บ่ติ ว้ายเอา จัดให้ น้ำจิ้มแซ่บมากเลย อืม เผ็ดทั้งแซ่บ ได้ทุกรสเลย เผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็ม กรรไกรบ่ต้องใส่เลย จวนกันครับบ่เว้าหลาย เว้าบ่เท่า เล็กๆไม่ใหญ่ๆต้อง ผักเป็นสวน อืม
ใส่ติดคอ
สมัครเลยพี่น้อง ความแสบสมัครความแสบ อืม อือหือ แซ่บหลายพี่น้อง อ่ะ มือนี่เนาะครับ บ่แล้วก็ดานมากพี่น้อง ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มสุรินทร์ด้วยครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องแซ่บหลายครับผมสวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับ